เฮ้ยทุกคน เฮ้ยยายปอบมาแล้วทุกคน ใครวะ เฮ้ย ไอ้ยายแก่มนต์ดำนี่ว่ะทุกคน ไอ้ยายแก่มนต์ดำมันจะขึ้นบ้านแล้วทุกคนนะเหมือนมันจะมาแย่ที่อยู่ยายปอบนะทุกคนนะเหมือนจะ เจอแบบว่ามันมาจะทะเลาะกันหรือเปล่าทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน ทุกคนนะ คือขี่น่ากลัวชิบหายเลยงั้น สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะผม Chai อารมณ์ดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาตั้งแคมป์กับน้องฮันนะทุกคนนะ
สวัสดีครับผมพานพาเดินนะครับผม
เป็นคลิปแรกแล้วนะครับที่ผมเนี่ยพาน้องฮัน มาเดินป่าทุกคนแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเราเนี่ยจะต้องผ่านบ้านยายปอบกันนะทุกคนนะแล้วก็เราก็จะเข้าไปสำรวจดูนะทุกคนนะแล้วก็มี
ใช่
เอฟ ซี นะครับหลายท่านเลยนะว่าให้ถามผมว่าคิ้วผมไม่โดนอะไรนะทุกคนนะวันนี้ผมก็จะแนะนำมาเซรั่มตัวหนึ่งนะที่ผมเนี่ยใช้ได้สามอาทิตย์นะทุกคนนะก็แรกๆเนี่ยมันก็จะแดงมากนะทุกคนนะก็มีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยากมีคิ้วหรือว่าอยากมีหนวดหรือว่าอยากปรุงผมให้ขึ้นเนี่ยผมแนะนำเซรั่มตัวนี้นะครับราคาปกติจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบนะทุกคนนะแต่ว่าผมเนี่ยนำมาขายแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะทุกคนนะถ้าทุกคนสนถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ที่สนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับผมจะทิ้งไลน์ไว้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะทุกคนนะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามด้วยนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นเพื่อเป็นกำลังกำลังใจให้เรากันต่อไปทุกคนนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปสำรวจบ้านยายปอบกันนะทุกคนไม่รู้ว่าป่านี้นะเป็นยังไงนะหรือว่าล้างหรือว่าพังไปแล้วเราก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับผมนะทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่หลังบ้านยายปอบนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
เราจะทำการเข้ามาแล้วทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมเนี่ยจะพา ทุกคนเนี่ยเข้ามาสำรวจตรงนี้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมกับ ผมกับอาจารย์สอนเนี่ยเคยมาครั้งหนึ่งทุกคนที่มันมีคนเคยทำพิธีอาเชิญยายปอบนะทุกคนนะเขาเรียกว่า จะจัดการยายปอบเขาก็เลยใช้พวกหมอผีนะมา จัดการยายปอบทุกคนเดี๋ยวเราตรงนี้เราอาจจะไม่ไปแล้วเพราะว่ามันรกนะทุกคนเพราะว่าอาจจะเป็นสถานที่ที่มันไม่ปลอดภัยกับเรานะแต่เราจะพาทุกชมเข้าไปดงหลังบ้านยายปอบเลยนะทุกคนนะ ไป ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอยายปอบหรือเปล่า อันนี้นะก็ให้น้องฮันเนี่ยช่วยถือกล้องสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
เนื่องจากผมเนี่ยยังเจ็บข้อมือนะทุกคนเพราะว่าผมล้มหนักเลย เจอแล้วอันนี้เราก็อยู่ที่บ้านยายปอบแล้วทุกคน นะ เห็นป่ะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าน้องฮันเนี่ยจะ เคยมาอย่างเคยมาอย่าง
เคยมาแล้วพี่
เคยเจอยายปอบปะ
เคยเจอ
เคยทำมาเองปะ
เคยอยู่
เคยอยู่นะทุกคน ดูดูมันนะทุกคน คือบ้านยายปอบเนี่ยมันล้างมากๆเลยทุกคน นะ เพราะว่าปอบเนี่ยมันมีหลายคนเลยนะทุกคน มันสามารถแปลงกายแบบ หญิงก็ได้หรือว่าคนแก่ก็ได้หรือว่าเด็กก็ได้นะทุกคนนะเขาก็เรียกว่าอ่ายายปอบรวมมิตรนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันมีกี่คนกันแน่แต่ที่รู้ว่ายายปอบมันสามารถที่จะเข้าสิงใครก็ได้แล้วก็มันมาอยู่ที่นี่นะทุกคนนะเพราะว่าที่นี่นะเป็นสถานที่เงียบสงบนะทุกคน ไม่มีเสียงอะไรเลยกระทั่งเสียงนกเนี่ยเสียงนกเนี่ยเรายังไม่ค่อยได้ยินเลยนะทุกคน แต่รู้สึกเหมือนจะ มีอะไรเดินบนบ้านนะทุกคน หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้มานานนะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้กลับมาที่นี่อีกนะทุกคน เราก็ค่อยดูนะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาอาวุธมานะทุกคน เหมือนมันมีคนเอาน้ำส้มให้มาให้ยายด้วยนะ กล้าขึ้นไปปะ
อืม
กล้าขึ้นไปปะ เราจะให้น้องฮันเนี่ยเดินขึ้นไปนะทุกคน เพราะว่าน้องฮันเนี่ยมาหลายรอบแล้ว
ลองทีละคน
หลังจากที่ผมเนี่ยไม่เคย มาแล้วนะครับทุกคน ก็ใช้เวลามา
บ้านเนี่ยเละเลยพี่
เหมือนมันมีคนมาลื้ออะไรหรือเปล่าทุกคน นะ พวกมาแล้วก็เอาพวกสิ่งนี้ไปนะทำให้ยายปอบเนี่ยไม่กล้าไม่อยู่แล้วนะทุกคนนะ
แล้วก็มัน
ฮันเราขึ้นไปดูดิอย่างแข็งแรงอยู่ปะ
ฮะ
เราขึ้นไปดูดิอย่างแข็งแรงอยู่ปะ
ผมว่าน่าไม่น่าจะแข็งแรงแล้วมั้ง
ลองดู คนน้องฮันเราขึ้นไปดูนะว่าจะแข็งเฮ้ยฮันไปไปได้เดินไปตรงไม้ดีกว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงสะอึกปะ ดังมาจากไหนไม่รู้ทุกคน ฮันมึงได้ยินปะ
เฮ้ย
ฮะ
แข็งแรงอะ
ทุกคนครับวันนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ยผม กับน้องฮันเนี่ยเพราะว่าน้องฮันก็อยากมากับผมนะ ผมก็เลยอ่าได้ชวนน้องนะทุกคนนะ ได้ปะฮันแข็งแรงปะ
แข็งแรงอยู่
โอ้ทุกคนแข็งแรงนะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้มา ร่วมเดินทางกับน้องฮันนะทุกคนพาลงมาได้แล้ว โหทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่เหมือนฝนจะตกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปพาไปดูหลังบ้านยายปอบกันนะอืมทำได้กินอะไรเปล่าวะ
ได้กินเหม็นๆอ่ะ
เออ มาจากไหนไม่รู้ ทุกคนเหมือนจะมาจากป่านะ อืม กลิ่นอะไรไม่รู้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆเว้ยไอ้ใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ย ใครมองเราท่าน
ไหน
ฝั่งนู้นอ่ะ
เป็นยังไงอะผมขาวเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ฝั่งนู้นเลยอ่ะ
หรือว่าเป็นไอ้ยายแก่มนต์ดำคนนั้นหรือเปล่าทุกคน เพราะว่ามันเนี่ยชอบตามสะกดรอยผมนะคือพี่อยู่ตรงไหนมันก็จะไล่ตามให้ได้ทุกคน ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรจากกันแน่จากผมกันแน่นะทุกคน
ใช่
ไอ้มอสเอ้ยไอ้ ฮันมึงออกมาก่อน เดี๋ยวเราซุ่มดูเงียบๆนะ ซุ่มดูเงียบๆนะทุกคน ว่า พวกมันยังอยู่ที่นี่อีกหรือเปล่านะ หรือว่าเราจะไม่เจออะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคน แต่ถอดกระเป๋า เอา
จะเจอไหม
ฮะ
จะเจอจะเจอไหม
ไม่รู้อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปเข้าอ่ะ แค่อยากรู้ว่าอ่าบ้านแห่งนี้เนี่ยยังมีดวงวิญญาณหรือว่ายังมีสิ่งอาถรรพ์ให้เราได้เห็นอีกหรือเปล่านะทุกคนนะ เหมือนเสียงมันจะมาดังมาจากฝั่งนู้นนะทุกคน ตรงทางเดินนู่นเลยอะ มึงได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินเสียงเท้าแล้ว
นะทุกคน เสียงเหมือนมาจะ เหมือนจะมีคนเดินมานะ
ใช่ครับ
นะทุกคน มึงเห็นป่ามันขยับปะ เหมือนมันขยับอยู่อะทุกคนดูดิ
เฮ้ย
นั่นน่ะ ไม่รู้ว่ามีคนเดินมาหรือเปล่านะ
ต้นไม้มันขยับนะเมื่อกี้น่ะ
เออ ไม่รู้ว่าพี่พี เอฟ ซี เห็นหรือเปล่านะ เฮ้ยมอส ฮะ
อืม
เดี๋ยวเราจะหยุดคุยนะ
อืมเฝ้าก่อน
รอดูเออรอดูว่ามีอะไรออกมาหรือเปล่า ทุกคนหรือว่า ยายปอบนี่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะทุกคน
ใช่ครับ
เพราะว่าพวกเนี้ยเขาจะไปสิงร่างใครก็ได้นะ เฮ้ยเหมือนเสียงเดินบนบ้านแต่เรามองไม่เห็นตัวเลยนะ
ได้ยินเสียงแบบ เสียงมามามาให้หายอะ
เออ เอ็งกลัวปะ
ไม่กลัว
ฮะ
ไม่กลัว
เราไปตะโกนเรียกยายดิ เผื่อยายได้ยิน
ตรงไหนตรงข้างบนบ้านนะหรือว่าตรงไหนตรงป่า
เออ เราไปลบหลู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปลบหลู่กันไป ทุกคนครับเดี๋ยวเขาหาว่าเฮ้ยใจเย็นกูตกใจ
ยาย
โหเอาถ้ากูตกใจเลย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้สารดีนะทุกคน เหมือนเมื่อกี้มีอะไรเดินเข้าไปตรงศาลไม่รู้ ฮะมึงได้ยินใช่ป่ะ
ได้ยิน ลองลองเรียกยายดูไหม
เรียกดิ
ยาย ยาย ผมว่าไม่ได้ยินเสียงเลยอะท่าน
แต่ว่าน้องสอนเนี่ยเขาบอกว่าน้องเจทูนะเขาบอกว่ายายปอบคนเนี้ยใจดีนะ
ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเขาจะเข้าสิ่งคนแก่หรือว่าเด็กหรือว่าสาวแค่นั้นแหละหรือว่าผู้เฒ่าอะไรประมาณนี้ได้นะเขาสามารถเข้าสิ่งใครก็ได้ นะทุกคนเรื่องพวกนี้ก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ
ใช่ความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่
ใครจะเชื่อไม่เชื่อเราก็ไม่สามารถบังคับกันได้
ทุกคน คุยไปคุยมาแล้วมันรู้สึกแบบ ตื่นเต้นนะ
บ้านหลังนี้นี่ปอบเยอะอยู่ด้วย
ใช่
พอมี พี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกบอกว่าบ้านหลังนี้ปอบเยอะมากพี่ไอ้บะ
บอมมีหลายตัวเลยนะ
ใช่มีประมาณสิบกว่าตัวเออพี่
อืม
พอมี พี เอฟ ซี คอมเมนต์มาช่องผมได้ไง คอมเมนต์บอกว่าแบบ มีปอบมาสิบกว่าตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ให้แบบให้ระวังตัว
มันมีเยอะทุกคน เราต้องระวังตัวนะ เฮ้ย ฮันมึงได้ยินเสียงอะไรบอกวะ
ได้ยิน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน เฮ้ยยายบอกมาแล้วทุกคน เฮ้ยฮัท ใครวะ เฮ้ย ไอ้ยายแก่มนต์ดำนี่วะทุกคน เฮ้ยมันมาทำอะไรที่นี่วะ เฮ้ยทุกคน ไอ้ฮันมึงมึงดึงมีดกูออกมาดิ ตรงกระเป๋าวะ เฮ้ยทุกคนยายปอบขึ้นบ้านแล้วนะ เหมือนไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้นี่ยายแก่มนต์ดำนี่ทุกคนไอ้ฮันมึงเรียกออกมาคนเนี้ยพิษแรงมาก มึงเจอมีดเปล่า
ไม่เจอเจอแต่เนี่ย
ชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ย
เจอแต่เนี่ย
เฮ้ยมีกูไปไหน ไอ้ฮันมึงเดินออกมาก่อน เดินออกมาก่อน เฮ้ยทุกคนไอ้ยายแก่มนต์ดำมันจะขึ้นบ้านแล้วทุกคนนะ หลังเขาเข้ามารุมมันจะขึ้นไปทำอะไร เฮ้ยทุกคน ไอ้ฮัน
ฮะ
มึงมึงมีพาป่ะ
นี่ไงครับผม
มึงมึงเตรียมมึงเตรียมเกาะคอไว้นะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคน เดี๋ยว มาก้อนนิ่งกันนะทุกคนนะ เฮ้ยมันจะขึ้นไปทำอะไรกันวะทุกคน มันขึ้นไปเหมือนมันจะขึ้นไปทำอะไรกันวะ
มันน่าจะขึ้น มันน่าจะขึ้นไปคุยกันมาท่าน
เฮ้ยทุกคน มันขึ้นไปคุยกันนะทุกคนนะ เฮ้ยมาหามันนี่ก่อน เราดูว่ามันมาคุยอะไรกันวะ หรือว่าพวกมาเป็นพวกกันเปล่าทุกคน
โอ้ท่าน
ทุกคนเหมือนมันเจรจาอะไรกันบางอย่างนะ ทุกคน ไอ้ยายแก่มนต์ดำนี่คือเหมือนมันจะมาแย่ที่อยู่ยายปอบนะทุกคนนะ เหมือนแบบว่าต่างคนต่างเจรจากันแล้วทุกคนช่วยผมดูหน่อย ไอ้มอส ไอ้ฮันมึงระวังตัวไว้มดเยอะมากทุกคน โอ้ย
ท่านเรียกชื่อผิดแต่ท่านเรียกชื่อผมผมผิดตลอดเลย
อุ้ย ไอ้มดเยอะมากทุกคน ยาย เฮ้ยทุกคน
ยาย
เฮ้ย
โอ้ยท้องใหญ่มาก
ไอ้ฮัน พวกมันจะทำอะไรกันวะผมแบบมีพิรุธเหมือนจะ เจอแบบว่าพวกมันจะทะเลาะกันหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยไอ้ฮันมึงเอามาดูกันลูก ไอ้พวกนี้มันมีวิชาอะไรมันทะเลาะกันแรงทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาละทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาแล้ว
เฮ้ยทุกคน อย่าอย่าอย่าไปยุ่งเรายุ่งไม่ได้เพราะว่าเป็นพวกมีวิชาดีกันนะมัน มันสู้กันแรงเอามาก็เอามาก่อนฮัน เอามาก่อนเพราะว่าโดลิดลิดลิดมาโดนพวกเรา ดูดูเฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วไอ้เฮ้ยยายปอบล้มแล้วทุกคน ยายปอบล้มแล้วนะไม่รู้ว่าใครพิษเหนือกว่ากันนั้นทุกคนนะ เฮ้ยทุกคน ไอ้มอสเฮ้ยไอ้ฮันมึงอย่าเข้าไปยุ่งนะเว้ย เฮ้ยไอ้ยายแก่มนต์ดำพิษแรงกว่าทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน ทุกคนนะ คือเวลา คนแก่ตีกันเนี่ยเราต้องให้เกียรตินะเราจะเข้าไปดูยุ่งไม่ได้นะทุกคนนะ ดูว่าพี่กับพี่เวลามันสู้กันมันก็
เป็น
ต่างคนต่างโหดนะทุกคนนะ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเหมือนยาย เหมือนยายพี่ป้ายายพี่มนต์ดำจะแพ้นะทุกคนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยวิยายแก ยายปอบนี่แข็งแรงนะทุกคน เฮ้ยเอามาก่อนไอ้ฮันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โดนมึงเอามาก่อน เอามาก็เอามาก่อน ทุกคนคือมันสู้กันหนักเลยอะ ไอ้ฮันมึงวิ่งไปเอากล้องของมึงเฮ้ยล้มเลย
เฮ้ยเฮ้ย ล้มแล้วท่านเฮ้ย
ดูดิดูดิดูดิใครจะรู้ก่อน ผมว่ายายยายแก่มนต์ดำแพ้แน่เลยทุกคน เฮ้ยยายแก่มนต์ดำชนะว่ะทุกคน เอามาก่อนเอามาก่อน เฮ้ยหรือว่ายายปอบจะชนะว่ะทุกคน ผมดูทรงเหมือนยาย ยายปอบจะชนะนะเพราะว่าเป็นเป็นที่ของมันนะทุกคนนะ ดูดิเหมือนยาย ยายแก่มนต์ดำจะถอยทับนะทุกคนนะ เอามาก็เอามาก็ เฮ้ยสลบแล้ว
มีการซ้ำเติมไหมนะดูดิ
เฮ้ยไอ้มอสอย่าไอ้ฮันมึงอย่าเข้าไปยุ่งนะมึง
โอเคท่าน
เฮ้ยสั่นแล้วนั่นน่ะ ผมว่ายายแก่มนต์ดำแพ้แน่เลยทุกคน เพราะว่ามันสู้ยายปอบไม่ได้นะเพราะว่ามันเนี่ยทำกรรมกับคนไว้เยอะนะทุกคน บุญมันไม่เข้าวาสนามันนะทุกคนนะ ตายตาย เฮ้ยผู้ผู้ข่าวว่าตายไม่ได้เดี๋ยวมันผิดกฎ YouTube นะทุกคน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไปลงไม่ได้
เดี๋ยวติดแดงใช่ไหมท่าน
เออตะดีแดง ทุกคน เฮ้ย ไอ้มอส ฮันเดี๋ยว เราดูไกลๆนะทุกคนนะเราจะเข้าไม่เอ้ย
เฮ้ย
โดน
เฮ้ย
สลบเลยทุกคน เฮ้ยยายปอบไม่แข็งแรงมากเลยทุกคน เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ยายแก่มนต์ดำ เหมือนจะโดนของยายปอบนะทุกคนนะ ขี่น่ากลัวชิบหายเลยงั้น
เฮ้ย
ไอ้ฮะตั้งกล้องก็เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าแล้วก็เราเตรียมตัววิ่งได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนไปด้วย
ใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่ ทุกคน เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
ยายแก่มนต์ดำหายตัวไปแล้วนะเพราะว่ามันแพ้ยายปอบนะทุกคนนะ ยายปอบเหมือนมันจะหนีเราแล้วทุกคน เหมือนยายปอบมันจะหนีเรานะ เฮ้ยทุกคน ไปแล้ว
ท่านอย่าไปตามอย่าไปตาม
อย่าไปตามอย่าไปตาม
ท่านอย่าไปตาม
เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่มันกำลังโมโหทุกคน เฮ้ย ยายแก่มนต์ดำหายไปแล้วนะทุกคนนะ
หายวะไปกับตาเลยอะ
ไอ้ ไอ้ฮันมึงเตรียมเก็บกระเป๋าเร็ว เพราะว่าผมมากับน้องนะทุกคนนะ ผมจะแอมฮันมานี่มึงทางนี้ลูก เพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวน้องเนี่ยเป็นอะไรนะทุกคนนะ สำหรับตัวผมเองนะเอาตัวรอดได้นะทุกคน เอาฮันออกมาก่อน ออกมาก่อนลูก ออกมาก่อน อยู่นิ่งๆไว้ เป็นไงเหนื่อยปะ ทุกคนคือมันสู้กับแบบดุเดือดมากเลยนะทุกคน ไอ ผมว่าไอ้ยายแก่มนต์ดำมันมันจะมาแย่งที่อยู่ของยายปอบนะทุกคนนะ
ใช่ใช่
คือไอ้ยายแก่มนต์ดำมันไปทำร้ายคนหลายคนละทั้งน้องมอสทั้งน้องติวนะทุกคน นะคือ มันเนี่ยจะมันโลกมากทุกคนคือมันจะแย่งของคนอื่นไปทั่วเลยนะ อันนี้มันไปมาไปไกลแล้วทุกคน
น่าจะไปแล้วนะ
ใช่แล้วก็เหมือนฝนจะตกเลยนะ คือว่ามาสู้กันแบบดุเดือดมากเลยทุกคน เป็นไง มึงกลัวปะ กลัวอยู่นะ คือแบบมันมีฤทธิ์แบบ
เฮ้ย
เวลามาสู้กันเนี่ยเราเข้าไปยุ่งไม่ได้เลยนะทุกคน ผมก็ไม่อยากเฮ้ยใครเดินผ่านมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ตามมาพี่เบาๆเบาๆ
เบาๆเบาๆเหมือนจะเป็นยายปอบเดินผ่านไปแล้วนะทุกคน มันรู้ว่าเราไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วไงเรามาแอบตกป่านะทุกคน นะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เสียงก็เงียบไปกริบเลยทุกคน ก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลยนะ
เป็นไงท่าน
ฮะ
เป็นไงอะ
เป็นไงเนี่ย
ฮะ
ทุกคนผมว่ายายยายแก่มนต์ดำนี่คือแบบมันสู้ยายปอบไม่ได้เพราะว่า เหมือนแบบว่าบุญไม่เข้าข้างนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเนี่ยไล่ทำร้ายคนอื่นไว้เยอะนะ ต่อให้มันจะมีพลังอำนาจมากก็ตามนะทุกคน คือยายปอบก็มีพลังพลังอำนาจเหมือนกันนะทุกคนนะ เพียงแค่ว่าบุญวาสนาอยู่ฝั่งยายปอบมากกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่ายายปอบเนี่ย ถ้าแบบใครไม่ทำร้ายก่อนนะมันก็ไม่ทำพวกนะทุกคน ก็คือแต่ว่ายายแก่นั่นมันไล่ทำร้ายคนอื่นไปทั่วเลยนะ ที่อยู่ของมันเนี่ยมันไม่เคยอยู่กับที่แล้วทุกคน
ใช่ครับ
มันไล่ตามผมแบบทั่วเลยนะทุกคนนะ คือผมอยู่ตรงไหนมันก็จองเวรจองกรรมผมให้ได้เลยนะทุกคนนะ แล้วผมไม่ผมเป็นห่วงน้องน้องฮันมากๆเลย เพราะว่าในป่าแห่งนี้เนี่ยมันมียายป่ายายแก่มนต์ดำเนี่ยมันยังครอบครองอยู่นะทุกคนนะ เราต้องระวังตัวมากๆเลย ตอนนี้มันก็หนีไปที่อื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ปวดหัว
ใช่
ปวดหัวเลยอะ
บนหัวเลยใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะพาน้องฮันเนี่ยออกมาจากที่นี่ก่อนนะทุกคนนะ บนหัวหนักเลยเหรอ
ปวดหัวหนักอยู่
เพราะเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่ามึงโดนมนต์มันไปด้วยวะทุกคน เอาไง
เอาไงอะกลับไหมหรือว่ายังไงท่านจะอยู่ไหม
กลับดีกว่า เพราะว่ากูเป็นห่วงมึงนี่แหละนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ก่อนที่เราจะพาน้องกลับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามด้วยนะ เพื่อไม่เป็นเพื่อเป็นคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะทุกคนนะ
ครับผม
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็ได้เตรียมตัวเก็บของเป็นที่เรียบร้อยนะ มีหายนะ
มีดหาย
ไม่รู้หายไปไหน
น่าจะเป็นมนต์ของมันหรือเปล่า
ไม่รู้มันหายไปไหนไม่รู้ทุกคน มีผมหายนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราพาน้องออกจากที่นี่ก่อนนะ ทุกคนมันจะได้ปลอดภัยนะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม